เป็นไงบ้างคะละครของพวกเรา
สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ ว้าว เป็นไงบ้างคะน่ากลัวไหมคะ ดิฉันน่ากลัวหรือว่าพี่มีน่ากลัวคะ พี่มีค่ะ
พี่นีพี่นีน่ากลัวกว่าผีค่ะ
พี่กลองแก้วค่ะน้อง
โอ้ขอโทษค่ะ
โอเคค่ะต้องขอบอกนะคะว่ากว่าที่พวกเราจะทำได้สำเร็จขนาดนี้ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้
โอเคค่ะ คนนะคะ
แรงเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จะไม่มีเวลาทำของอาจารย์ท่าน
ไม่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 ค่ะไม่ค่ะไม่พูดเราจะไม่พูดเราจะไม่พูดค่ะ
เออไม่ดีกว่าเอาไม่พูดไม่พูดไม่พูดค่ะไม่พูด ไม่พูดนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปนะคะการทำงานแบบนี้เราก็ต้องมีเป็นทีมเวิร์กใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอเชิญนักแสดงหลักค่ะ
ว้าว เย้ นักแสดงหลักของเรานะคะ ขี้เบียนนะคะอีกะทิ โอเคค่ะทีม setting ค่ะ ว้าว โอ้ยลูกตีไปแล้วกัน
ว้าว สาวค่ะ
แสงค่ะ
เย้ Makeup and costume ค่ะ
กัน ทีม พี อาร์ ค่ะ
โอเคค่ะ ผู้เขียนบทค่ะ
ว้าวโต้
ว้าวโชค
ต่อไปค่ะนักแสดงรับเชิญค่ะน้องซันนี่น้องมี่นิสิตปีสามมหาลัยทักษิณค่ะ
โอเคค่ะ ผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ อ้อมเกมค่ะ
ว้า ว
และสุดท้ายนะคะ ขอเชิญผู้กำกับค่ะ
เย้ เอ็มค่ะ โอเคค่ะและต่อไปนะคะในเมื่อเราใช้แรงแล้วเรามาใช้เงินกันบ้างค่ะขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะคะภาควิชาตะวันตกสาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ อาจารย์พิทักษ์พิทักษ์พงษ์พันธ์อาจารย์กิติยาสิทธิเชนอาจารย์สุฮาดาเหมอินทะค่ะอาจารย์เรือรื่นพหุจินดาดรเกตไซวุฒิพงศ์ค่ะอาจารย์เจมส์เบลลี่ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพโรจน์เบนนุ้ยค่ะคุณมาเลนโกลเด้นค่ะพี่อาฝ่ายภากิจศึกษามหาลัยทักษิณค่ะ
ซากุระเคนคานาดิลลิ่งเอเชียลิมิเต็ดสงขลาปิโตรเลียมค่ะ ร้านต้นรักค่ะ คลอฟลอคอฟฟี่เออาร์คอฟฟี่ชาโตบิจิเนียติวเตอร์แล้วก็ร้านยาหน้ามอเทมการพิมพ์ค่ะ
บริษัทอุดมรัฐโปรดักต์ค่ะ ห้างทองเอราวัณหาดใหญ่ โรงพยาบาลสงขลาเกาะยอ ฝ่ายสตเวชและฝ่ายห้องบัตร แม่ทัพภาคที่สี่ ร้านแก้มแดงและมิสเตอร์สเต็กค่ะ
โอเคค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณคณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะสโมสรคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
สโมสรคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจองค์การนิสิตค่ะ ต่อไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆเอกอิงทุกคนนะคะที่มาให้กัน
พี่ ใช่ค่ะ พี่เบสแสงค่ะ อ้นชันซาวค่ะ แล้วก็เพื่อนๆนิสิตชั้นปีที่สี่ทุกคนนะคะ ที่มาร่วมให้กำลังใจพวกเราช่วยซื้อข้าวซื้อน้ำช่วยจัดฉากให้พวกเราค่ะ
แล้วก็พี่ชันพี่อ้นฝ่ายเสียงค่ะ ขอขอบคุณหอประชุมปริชาติค่ะขอขอบคุณพี่วิทย์ด้วยนะคะผู้คุณเตดหอประชุมค่ะและเสียงดีคุณภาพดีพี่ซันซาวซิสเต็มค่ะ
ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะพี่เอมี
ใช่ค่ะ
อาจารย์ที่ปรึกษาของเราค่ะอาจารย์ปุ๊กอาจารย์อภิรดีสุภาพค่ะ
อาจารย์ฝั่งนู้นเลยค่ะ
และสุดท้ายค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
พี่ลีค่ะ
หลังจากนี้ก็มาลอยกระทงให้อย่างมีความสุขนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรียนถึงนิสิตกิจกรรมนอกชั้นเรียนนะคะ ให้แสดงบัตรละครแนบไว้กับใบกิจกรรมที่ต้องส่งนะคะ และให้ส่งภายในวันที่หนึ่งถึงสี่ธันวาคมนี้ค่ะ อย่าลืมทำนะคะ
โอเคค่ะผู้ชายท่านไหนไม่มีคู่ลอย มาดิหาดิฉันได้นะคะ คือดิฉันสวยค่ะแล้วก็ใครอยากถ่ายรูปก็เชิญค่ะเรียบพร้อมค่ะ
โอเคค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ใครอยากถ่ายรูปกับนักแสดงเชิญเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่มาในวันนี้
เดี๋ยวเด้อ สนุกไหม กลับอะไรใช่ไหม ฮะ พี่สายตาสั้นแล้ว แต่สั้นมาหลายเดือนแล้วแต่พี่ตัด พี่ไม่พี่สายตาสั้นมาหลายเดือนแล้ว สั้นสองร้อย เลยดิ
เอ่อเด็กๆคะเอ่อใครที่จะ ส่งบัตรให้ครูนะคะเอ่อเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าหนูจะต้องส่งแนบไปกับใบกิจกรรมด้วยใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นหนูถ่ายรูปคู่กับหนูขอตัวอย่าง ขอตัวอย่างขอบัตรขอบัตรใช่ค่ะ ถ้าใครเพราะว่าหนูจะต้องแนบไปกับกิจกรรมไปชั้นเรียนใช่ไหมคะ หนู ถ่ายรูปอย่างนี้คู่กับหนูแล้วก็ลงเฟซกลุ่มโอเคไหมเป็นหลักฐานว่าหนูมาแล้ว
ไม่แบบประเมิน
นะคะ ทุกคนเข้าใจนะคะ ทุกคนที่จะส่งบัตรที่ครูเปลี่ยนเป็นถ่ายรูปกับบัตรนะคะ แล้วก็ลงเฟซกลุ่มนะคะบัตรนี้นะคะ แล้วก็ส่งมาให้ในเฟซกลุ่มโอเค
พรุ่งนี้ต้องเสร็จอะต้องเข้าโลกเล่นอะไรให้เสร็จ ไหน เฮ้ยกี่โมงจังกี่โมงอ่ะ โอ้สองทุ่มสิบห้า ฮะสองทุ่มสิบห้า โอ้สว่างเลยสว่างไปเยอะเกมเน่าในบุรี
โว้ยงานเยอะชิบหาย
ผมมึงส่งพรุ่งนี้แม่
พรุ่งนี้กูจะ
ได้แล้วนะปิดแล้ว
ไปรวมรวบรวม มึงชวนน้องมึงชวนน้องจ๋าไปลอยกระทงเหรอวันนี้